กลางคืนน่ะนอนไม่เป็นหรอก เขานอนก็ตอนเช้าเช้า พอได้หมอนก็นอนยาว นอนยาวเช้าจนเย็น กลับมาเจอแต่เธอก็ต้องไป สวนกันเป็นประจำเหมือนทางด่วนส่วนตัวเธอเองก็รู้ฉันเป็นไง ฉันมีเพียงเธอไม่อยากเจอว่าเธอเพลอไปมีใคร จะช็อกตายสาวเวลา วันใจช้ำรู้มนุษย์ค้างคาว วันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ค้างคาว วันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณวิทยากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่มาให้ความรู้แล้วก็มาให้การแนะนำเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยในการที่จะอยากที่จะเข้าศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยหรือว่าในระดับอุดมศึกษานะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกกล่าวขอบคุณอีกรอบหนึ่งค่ะ
วันใจช้ำรู้มนุษย์ค้างคาว วันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ค้างคาว วันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป วันใจช้ำรู้มนุษย์ค้างคาว วันคนตื่นเช้าจะทำเธอให้เปลี่ยนห่วงเธอเป็นชุดมนุษย์ค้างคาว วันคนตื่นเช้าจะเอาเธอไป